เราอาแฟน
ก็วันนี้มาฉลองครบรอบ สอง ปีครับของเอ่อ เอ็มควอเทีย นะครับผมก็
ลูกค้ามาก
พวกเราก็ดีใจที่เราได้รับเกียรติได้มาเดินงานนี้ครับผมก็ดีใจ เอ็มควอเทีย ด้วยครับ
เออ
นี่ฮะแคทวอล์กยาวเหลือเกิน
แคทวอล์กยาว หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ยาวมาก ๆ เลยค่ะ เป็นแคทวอล์ก แอล อี ดี
พี่เต้ยเป็นอีก
แล้วก็มีคนมาร่วมงานแบบประมาณ เก้าสิบ กว่าคนได้เยอะมาก
เออเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้สานฝันเป็นนางแบบ
ได้เดินแบบค่ะ แต่ว่าเดินไม่ทันเขาเลยนะเมื่อกี้
เธอเต้ยแบบเดินตามไม่ทันเลยขาสั้นมาก
เดิน
นี่ไงทุกคนต้องรอ
เปล่าค่ะเขาก็เดินนำไปแล้วก็รีบสับตามค่ะ มีแบบเจเจกับต้าเหนิงด้วยเมื่อกี้ค่ะ
แสดงว่าต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น
ค่ะ สนุกดีค่ะ สนุกดี
เออติดใจแล้วไหมตอนนี้ติดใจกับการเดินแบบ
ก็ถ้ามีมาอีกก็ได้นะคะ
เอออ่ะอ่ะถามถึงคู่เราสรุปตักไลท์คืออะไรคะพี่บอยในกลุ่มตักไลท์
ครับ ตักไลฟ์ไม่มีอะไรตักไลฟ์มันก็คือเป็นชื่อกลุ่มไลน์กลุ่มแชทแค่นั้นแหละครับก็คือแบบว่าตักไลฟ์ความจริงมันเป็นคำที่มันมีมานานแล้วมันเป็นคำแบบเหมือนกับว่ามันแปลว่าชีวิตอันธพาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราอ่ะหมายถึงว่าอันธพาลกันเองในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแกล้งกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ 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 เออแต่ก็
แล้วก็มีหัวหน้ากลุ่ม
ฮะ
มีหัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มมันก็เต๋อเต๋อครับผม
เออแต่เห็นบอกว่าตอนนี้ยกตำแหน่งให้มิวมิวไปแล้ว
โอ้มิวคุณมิวคุณมิวเขาก็เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณมิวเขาก็ลงรูปแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาแบบเป็นหัวหน้ากลุ่มคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออคือยังไงเขาเป็นแฟนกันเหรอพี่บอย
อะไรนะฮะ
เขาเป็นแฟนกันเหรอคะเขาเลยมาแย่งตำแหน่งหัวหน้า
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
กลุ่มเหรอ
เอ้าทำไมโยนมาให้เรา
<laughs>
ต้องไปถามพี่เต๋อพี่มิวผมไม่รู้อันนี้คือเราก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ดูตามข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่พี่บอยก็เป็นตัวชงเลยนะพี่บอยแต่พี่บอยก็เป็นตัวชง
ฮะ อเล็กธีรเดชครับผมไม่ใช่ผม
เออ แล้วมิวมิวมิวขึ้นเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วพี่เต๋อลดไหมคะเป็นเลขาหรือเป็นยังไงคะ
ฮะ เขาก็อาจจะเป็นแบบว่านายหญิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่
ไม่ไม่เราไม่รู้เราไม่รู้
ไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่
เราไม่รู้
พูดเล่นพูดเล่น
อันนี้คือมันมีกลิ่นหรือว่าไงเราถึงเชียร์กันจังอะถ้ามันไม่มีกลิ่นมันไม่มีมูล
เปล่าคือเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยนะคือเราไม่รู้แต่ว่าเราเห็นจากข่าวพอเราเห็นข่าวเนี่ยเราก็เลยไปถามพี่เต๋อบอกว่าเฮ้ยพี่เต๋อจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เต๋อเขาจะแบบไม่ยอมตอบ
เออ
เขาก็จะแบบว่าแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพิมพ์กันพร้อมกันว่าเต๋อเต๋อเหมือนเรียกอะเรียกอะครับ
เออ เออ
เรียกในไลน์อะเขาก็ยังไม่ตอบเราก็เลยลงไอจีเพื่อเรียกเขาเขาก็ยังไม่ตอบครับผม
เออ
น่ากลัวมากเลยค่ะแก
เออ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าหรือเปล่าก็เชียร์ไปก่อน
ใช่อันนี้ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่กล้าถามแล้วล่ะ
เออแต่เหมือนมีคลิปแบบไหว้นายหญิงทุกคนแบบไหว้ซูโฮ
อ่ะ อ๋อถ่ายรูปคู่กับถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูปกลุ่ม
ขอโทษค่ะ
เออขอโทษยังไงอะไรยังไงพี่บอย
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือความเป็นจริงแล้วพอมันมีข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับตอนแรกอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจเราจะแกล้งแค่พี่เต๋อแต่ว่าพอมีข่าวแล้วแบบมีน้องมิวเขาแบบเขาเขาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำให้เขาต้องมาแบบเกี่ยวข้องเราก็เลยรู้สึกว่าต้องไปขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออแล้วเขาเครียดไหมหรือว่าเขาก็ขำๆไปกับเราด้วย
เขาขำๆใช่เราก็ดีใจที่เขาขำๆ
<laughs>
เราบ้างค่ะ
อ่ะเราบ้าง
เออคู่เรา
ฮะ
ทะเลทะเลทะเลดำน้ำ
ล่ะ
ที่ใหม่แล้ว
ดำน้
ไปดำน้ำมา
เต้ยเหรอฮะ
เออ
ก็จิ้นกันในละครก็ดี
เออ แล้วคู่นั้นไม่รู้แต่คู่นี้รู้ไหมสถานะของเรา
ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นแบบพี่น้องกันเพื่อนกันสนิทกัน
ดูมีพิรุธมากเลยเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะไม่มี
ำไม่เหมือนแบบเราไปดำน้ำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็ยิ่งแบบเอ้ย
อ๋อ
จิ้นกัน
แบบนัดกันนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความจริง
จริงๆก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้พูดจริงๆไม่ได้ตอบดาราแต่คือไปดำน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรานัดกันสองคนเรานัดกันเป็นกลุ่มใหญ่มากครับยี่สิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมดาราที่ดำน้ำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้งานงานคู่เยอะไหมคะติดต่อ
งานคู่ก็มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างครับ
ตอนนี้เขาก็เขาก็เลยมองว่าเราไม่จิ้นมาร์กี้แล้วหันจิ้นเต้ยแทน
อ๋อคืออันเนี้ยคือต้องต้องพูดอย่างงี้คือดาราเขาไม่เคยตั้งใจว่าอยากจะจิ้นกับใครหรืออะไรยังไงอันเนี้ยมันก็คือแบบสิ่งที่แฟนแฟนละครหรือว่าคนที่เขาจ้างงานเขาแบบว่าเออเดี๋ยวคู่นี้จิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำงานกับใครก็ได้
เออ แต่หลายคนมองว่าเหมือนมันเป็นเรื่องจริงเลยอะไรอย่างงี้ ของเราทั้งคู่หวานกันแบบ
ความจริงคือเต้ยเขามาจีบผมอะผมแบบไม่ค่อยเท่าไร
ไม่ใช่แน่ๆค่ะ
ไม่มีคือ กับเต้ยอะผมรู้จักกับเต้ยมานานมากเลยอะครับแล้วก็แบบ เออมันเป็นแค่มันมัน มันไม่เคยคิดกันเกินเลยมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือไม่มีโอกาสเลยเหรอศูนย์เลยเหรอเต้ย
จริงแล้วจะมีโอกาส
ก็ไม่มีค่ะ
ก็ไม่
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมันสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่คะเรามีโอกาสเป็นคู่จริงไหมคะหลายคนอยากรู้
อะไรนะคะ
เป็นคู่จริงเราจะมีโอกาสเป็นคู่จริงไหมคะ
โอกาสเป็นคู่จริงหรือเปล่า
ก็ไม่นะคะ
คือไม่คืออย่างงี้
ไม่ไม่คือเราก็สนิทกัน
สนิทอ่าสนิทกันอะสนิทกันมากจริงๆแต่ว่าเราก็เรารู้ว่าเราสนิทกันแค่เนี้ยครับคือแบบไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าชอบกันในแบบลักษณะแบบว่าคู่รักหรืออะไร
เออ เออ อยู่ใกล้กันหวั่นไหวบ้างไหมคะ
ก็ไม่
มีแบบเออไปเที่ยวไหนมาไหนหวานๆแล้วหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีไหม เคยหวั่นไหวเราไหม ไม่มีอะครับ
ทำไมเต้ยใส่หกใส่หน้าแรงจัง
เหมือนน่าจะแบบเพราะว่าเรารู้จักกันกันมากพอสมควรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกับพี่บอยเนี่ยก็คือเหมือนเป็นแบบคนที่สามารถคุยได้ปรึกษาได้อะไรหลายๆอย่างค่ะเขาก็เหมือนแบบเป็นพี่คนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะจริง ๆ ดูเขาแบบ ดูงองแงงงแงงกินเกียนก็ก็ดูแบบเออปรึกษาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่าง
คือคือมันน่าจะเป็นเพราะว่าผมกับเต้ยแบบว่าคุยกันค่อนข้างแบบว่าเป็นภาษาเดียวกันไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นแบบว่าก็จะปรึกษาอะไรกันได้คุยกันได้แต่ว่าเราก็ไม่เคยมีความรู้สึกในแง่นั้นอะครับว่าแบบเออชอบกันหรืออะไรก็เลยแบบเออก็สนิทกันแบบนี้ก็ก็โอเค
หลายคนมองว่าเวลาเราถ่ายรูปทำไมแบบใกล้ชิดกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใกล้ชิดได้ปกติไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็คือ คือผมก็สนิทกับคนนู้นคนนี้
จริงๆเราก็มีเพื่อนสนิทกันหลายคนค่ะ
เออ ใช่คือคือก็ไม่ได้ว่าเราสนิทกับใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคกับเต้ยอย่างเงี้ยช่วงนี้ละครเพิ่งจบไปได้ทำงานด้วยกันได้เจอกันบ่อยก็จะแบบโอเคสนิทกันมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทริปทริปดำน้ำจบไปแล้วจะมีทริปอื่นอีกไหมฮะ
นี่นี่เดี๋ยวหนีหนีไปดำน้ำค่ะ
<laughs> ก็ความจริงก็ทริปที่ว่าหมายถึงว่าพวกเราใช่ไหมครับความจริงก็คุยกันไว้
อ่า
ก็แต่ว่าต้องเว้นไปสักพักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อย่างบางกระแสค่ะพี่บอยมันก็มีบอกว่าเป็นเพราะว่ามาเอ่อมาร์กี้เองเขาก็ไปมีแฟนของเขาแล้วอะไรเงี้ยคู่ เราก็อาจจะสลายอะไรไปอะไรเงี้ยเลยต้องมาดันคู่จิ้นคู่ใหม่กับเต้ยแทน
อ๋อ ไม่เพราะว่าความจริงกี้เขาก็มีแฟนตั้งนานแล้วอะครับแล้วก็คือเรื่องแบบผมก็ยังมีเพจคู่จิ้นกับมาร์กี้อยู่คืออันเนี้ยอย่างที่บอกอะคือเราไม่ได้คิดว่าเราต้องจิ้นกับใครหรืออะไรไงก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแฟนคลับเขาเชียร์ใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไงก็ได้